สวัสดีครับช่วงนี้มาติดตามข่าวกับ Hit News นะครับ วันนี้ที่การประปานครหลวงนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของการประปานะครับรวมถึงมอบนโยบายให้กับพนักงานและข้าราชการนะครับในส่วนของการประปาซึ่งเนื้อหาสำคัญก็มุ่งไปที่เรื่องของการให้บริการประชาชนนะครับแล้วก็เรื่องของการปกป้องสถาบันที่สำคัญของประเทศนะครับ นายชวรัตน์ ชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะเข้าตรวจเยี่ยมการประปานครหลวงหรือว่ากปน.สำนักงานใหญ่เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานที่ผ่านมาและแผนงานในอนาคต พร้อมกันนี้ก็ได้มอบนโยบายแนวทางการบริหารและปฏิบัติงานแก่คณะกรรมการและผู้บริหารของกปน.ด้วย โดยนายชัยวรัตน์ได้เน้นย้ำถึงนโยบายซึ่งมีสาระสำคัญอยู่ 4 ประการที่อยากให้ทางกปน.ให้ความสำคัญประกอบไปด้วยการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน โดยสร้างคุณภาพและมาตรฐานการผลิตน้ำประปาการปกป้องสถาบันสำคัญของชาติเพื่อเสริมสร้างความสมานฉันท์ การยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการทำงานและการบริการเพื่อช่วยเหลือสังคม ด้านนายเจริญพัสละผู้ว่าการกปน.กล่าวว่ากปน.ได้มีการดำเนินงานสนองนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนมาโดยตลอดโดยได้พัฒนาการผลิตและการบริการน้ำประปาให้คนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจนสามารถขยายเขตพื้นที่ให้บริการน้ำประปาได้กว่า 96% ของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ และยังคงรณรงค์โครงการน้ำประปาดื่มได้อย่างต่อเนื่องเน้นย้ำให้ประชาชนรับรู้ถึงความตั้งใจนะครับในการผลิตและให้บริการน้ำประปาที่สะอาดได้มาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลกโดยหลังจากนี้จะจัดทำเป็นแผนงานและเสนอผลการปฏิบัติตามนโยบายที่ได้รับ รายงานต่อกระทรวงมหาดไทยรับทราบเป็นระยะระยะต่อไป
ประเด็นที่สำคัญที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบให้กับการประปานครหลวงเป็นนโยบายที่จะขับเคลื่อน ต่อไปนะครับก็ ในเรื่องแรกก็เป็นเรื่องที่จะให้ช่วยเหลือสังคมเกี่ยวเรื่องติดตั้งจุดน้ำดื่มโครงการน้ำประปาดื่มได้ที่การประปานครหลวงดำเนินอยู่ แล้วก็ในส่วนของการที่จะดูแล ทางด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องการใช้น้ำประปานะครับ